ไป ลง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเสื้อยืดแขนยาวดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้า รุ่นใหม่เนาะรุ่นใหม่ เมื่อวานนะคะ เปิดไปรอบหนึ่งวันนี้ขอเปิดดูอีกเพราะว่าเป็นงานรุ่นใหม่ โอ้โห ชอบตัวนี้จัง ดูสกรีนนะคะ ดูสีสดมากนะคะ ตัวนี้เป็นแขนต่อ อ่ะวางเลยจ้ะ ใครจะเอาเสื้อยืดแขนยาวไปขายกันนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จัดไปเลย อุ้ยทอมมี่ค่ะ 3,300 นะคะ ลูกค้าจำนวนตัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 170 ถึง 180 นะคะ ต้นทุนก็เฉลี่ยไม่แพงนะคะ แต่ว่าผ้าสดพี่ ผ้าสดงานค่อนข้างสะอาด โอ้เท่จัง ใครวะ ไซส์กำลังดีนะคะ ใครจะรับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวตามที่เราโชว์ให้ดูเลย โอนเงินมาแค่ 3,300 บาทนะคะ เดี๋ยวค่าจัดส่งเดี๋ยวทางร้านออกให้เองนะคะ ถ้าลูกรีวิวนะ เฉพาะรีวิวนะคะ ลูกใหม่ ลูกค้าจ่ายเองนะ งานดีค่ะพี่ นี่สีสดผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ ขายดีมีกำไรแน่นอน นี่ พี่พิพัฒน์สวัสดีค่ะ พี่พิพัฒน์รับเนาะโอเค หนูปักหมุดให้ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ อะไรลูก สวัสดีค่ะ พี่วริศลาตลาดปิดใช่ไหมคุณพี่สู้ๆนะ พี่เล็กตัวแรกก็สวยเลยตัวแรกอะสวย สวยมาก สีสด แต่งานโอเคนะ เพราะว่าตัวเนี้ยหนูเพิ่งได้มาใหม่อย่างที่บอกนะคะ ก็จะพยายามเทสดูบ่อยๆนะ เพื่อดูเนื้อผ้าให้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบชอบงานที่มันค่อนข้างสะอาดหน่อยนะคะ ลูกค้า เล่นได้เลย ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะมาไม่เยอะมาไม่เยอะคืออย่างตัวเนี้ย เป็นรุ่นป้ายน้องใหม่เนาะอย่างบางคนก็ยังแบบ ยังฝังใจยังรอแบบป้ายเดิมๆอยู่แต่ช่วงนี้ด้วยที่ความที่ว่ามันไม่มีของเข้านะคะอ่ะคาฮาร์ทตัวนี้ มันมีแต่รุ่นนี้นะคะถ้าใครที่มีความต้องการที่จะขายของแล้ว ซึ่งไม่มีของขายเอาไปขายก่อนได้นะคะเพราะว่า ช่วงนี้น่าจะยังไม่มีตู้เข้านะคะ โอ้ย Uniqlo ค่ะพี่ตัวนี้ผ้าดีมากผ้านิ่ม Uniqlo นะคะ งานค่อนข้างสะอาดเลยเนี่ยหนูให้ดูได้ทุกตัวนะคะ นี่ดูเลยดูเลย ใครอยากได้ไปขายกันนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย อุ้ยมาเจสติกตัวนี้ปักบอสตันที่คอพี่ดูสีดิอันนี้คือแบบให้ดูได้ใกล้ๆเลยนะ คือสีสดผ้าค่อนข้างดีเลยนะคะ ราคาไม่สูงนะลูกค้าราคานี้พอเฉลี่ยต่อตัวออกมาก็ถือได้ว่าเขาไม่ได้แพงเลยนะคะต้นทุนนะคะ หาป้ายสีสดลูกค้าซื้อไปไม่ขาดทุน ใช่พี่เนี่ยอันนี้คือได้แต่ ก็มีลูกค้าบางกลุ่มนะคะที่ไม่เน้นผ้าสดอุ้ยโอบามา <laughs> บารักโอบามา มีลูกค้าบางกลุ่มไม่เน้นผ้าสดแต่อยากอุ้ยอะไรดูแขนให้พี่หน่อยสวยจังเลยอยากเน้นพวกหัวผ้า อยากเน้นพวกงานเก่างานหัวงานอะไรพวกนั้นน่ะก็จะมีเป็นบางกลุ่มนะคะ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเน้น ส่วนมากอะนะคะมีไหมถามว่ามีไหมมันก็มีให้ลุ้นนะพี่นะแต่ออกจะออกหรือไม่ออกนั่นไม่รู้เลยจริงๆนะคะแต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือผ้ามันค่อนข้างสดสะอาดนะคะนี่ เอาไปก็จะขายง่ายเนาะนี่อย่างตัวนี้ก็ทอมมี่นะคะ เป็นแบรนด์อาจจะมีแบรนด์พวกนี้ติดบ้างนะคะบางทีก็แบรนด์กีฬาพี่ค่ะ ใครชอบแนวนี้จัดไปเลย โคลัมเบียค่ะตัวนี้ ผ้าใส่สบายไม่หนามากนะพี่ไม่ได้หนาแบบ เตอะนะบางคนแบบถามหนาไหมเป็นผ้าถักผ้าไหมพรมหรือเปล่าไม่ใช่นะคะพี่เป็นเสื้อยืด คอตตอนธรรมดานี่แหละนะคะ อุ้ยใครนี่ เอ็ดดี้อะไรวะ <laughs> อุ้ยลายทหารค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะผ้าสดผ้าค่อนข้างสดนะเลอะมีบ้างนะคะเปื้อนเสียมีแต่มันน้อยนะพี่มันเป็นส่วนน้อยเลย อะไร เฮ้ยเฮ้ยให้ตกใจ พี่พัดค่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เนาะพี่พัดก็ยังสั่งของกันอยู่เนาะ ใครที่ยัง มีกำลังในการ ค้าขายทำมาหากินนะคะ
ผมเรียกเก่ง
Timberland ค่ะตัวนี้
ติดอะไร
สามารถสั่งสินค้ากับเราได้ตลอดนะคะเพราะว่าตัวเราเองนะพี่นะก็หยุดขายไม่ได้เลยพี่เอ้ย <laughs> สินค้าก็เยอะนะคะของเยอะนะคะต้องเดินหน้าทำมาหากินต่อนะพี่นะทอมมี่อีกแล้ว ตัวสกรีนยังดีอยู่เลยพี่ดูนะสกรีนดีสีค่อนข้างสดนะคะ นี่ลายพราง สวยๆไป สำหรับหนูว่าโอเคนะพี่ป้ายนี้นะคะเป็นป้ายน้องใหม่ ป้ายขาวเล็กนะคะแต่งานโอเค อย่างบางคนแบบเฮ้ยอยากรอป้ายเดิม เฮ้ยเดี๋ยว ถ่ายรูป อุ้ยซันตาครูซลูกค้าซันตาครูซ สวยด้วยดูแขน
อยู่
โลโก้นะคะ นี่ซันตาครูซ วางดีๆให้ดูหน่อยจ้า ขอแขนด้วยจ้า เอ้ยตัวนี้ก็มีราคานะ
อะไร
ซันตาครูซซันตาครูซ
ถ่ายรูปครับ
ใช่ใช่พี่จะถ่ายรูปเก็บหน่อยเพราะว่าป้ายนี้มาใหม่ ลูกค้าหลายคนยังไม่รู้จัก อย่างบางคนก็แบบรอป้ายนู้นป้ายนั้นป้ายนี้ ใครรอไม่ว่ากันพี่ รอได้แต่หนูแค่ไม่สามารถบอกได้ว่าของมันเข้าวันไหนแต่ถ้าใครที่ของไม่มีแล้ว ไม่มีของจะขายแล้วพี่เอาอันนี้ไปขายก่อนได้นะคะงานสะอาด งานเสื้อยืดแขนยาวเหมือนกันนะคะ ระหว่างรอป้ายที่ตัวเอง เคยซื้อแต่ของมันยังไม่เข้าอะนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเอามาขายเนี่ยเราดูงานให้อยู่แล้วนะคะเนี่ยเราเทสให้ก่อนนะ มาลีค่ะลูก ลุกเลย
นี่ไงนี่ไง
ต้องเจอนะเนี่ยมาลีเนี่ยต้องโดน ฝ่ามือ ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาอย่างนี้เอาแบบว่า อย่างนี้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 ไม่เอา <laughs> H&M
တစိမ့်မယူရုပ်ယူ
ส่งยังไงล่ะคะไนกี้ค่ะกระสอบละ3,300 บาทพี่จ๋า เมื่อวานเรานับได้เท่าไหร่นะ170เท่าไหร่นะ178ตัวกระสอบที่รีวิวไปเมื่อวานนับได้อยู่ที่178ตัวนะคะ Adidas เนี่ยพี่ดูดิสียังสดอยู่เลยผ้ายังดีอยู่นะคะ จะเฉลี่ยให้อยู่ที่ประมาณ180ตัวบวกลบ นะลูกค้า107 108อยู่ประมาณนี้นะคะจำนวนตัวนะคะต่อ1กระสอบนะ เฉลี่ย ประมาณนี้เด้อ สียังสดอยู่เลยลูกค้าค่ะ โอ้ย ไซส์ก็คะกันมาทุกไซส์เลยนะคะไซส์กำลังดีเลย ตัวนี้ก็สวย ขายได้ทั้งปีนะ Hollister ค่ะตัวนี้ พี่ซื้อไปนะพวกเนี้ย พี่ไม่ต้องแบบไปรีบขายให้มันหมดภายในวันสองวันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเก็บไว้ได้ตลอดมันไม่เสียนะขายไปเรื่อยๆเนี่ย Hollister อีกนะคะ ขายไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยนี่ตกปลาใช่ป่ะ ชิคาโกช่วงนี้ขายได้อยู่ใช่ไหมคุณพี่อย่างเมื่อเช้าอ่ะมีลูกค้ามาที่หน้าโกดังนะเขาก็บอกว่า ต้องขายเพราะอะไรนะพี่เจน พี่ที่มาเอาเสื้อ นิวยอร์ก
ขายไม่ขายก็ไม่มีกิน
บอก เขาบอกว่าถามว่าเงียบไหมเงียบแต่ถ้าไม่ขายเลยก็ไม่มีกินนอติก้าตัวนี้สวยมาก ให้ทำยังไงอะเนาะพี่เนาะ อยู่เฉยๆไม่ได้อะพี่ อู้นอติก้าตัวนี้สวย อยู่เฉยๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากสั่งสินค้านะคะตัวนี้ติดต่อได้เลย inbox มานะคะทักข้อความได้เลยนะ ยังมีสินค้าอยู่นะคะของเพิ่งมาใหม่เมื่อวาน เนาะเพิ่งมาเนาะ หยุด ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ไปเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ โกดังอยู่กรุงเทพค่ะอยู่เส้นพุทธมณฑลสาย2นะคะ มีหมุดอยู่มั้งหน้าเพจนะลูกค้า จิ้มมาได้เลยนะคะถ้าใครอยากจะมาซื้อสินค้าเองที่หน้าโกดังนะคะ ใครไม่สะดวกนะคะใครอยู่ไกลลูกค้าสั่งได้เลยมีบริการส่งทั่วประเทศนี่ Adidas อีกแล้วดูสกรีนแล้วดูแบบ ยังดีอยู่เลยอะลูกค้า
แล้วก็ซูหยอก
ซูหยอกซูหยอกนี่แขนต่อ เอาไป บางคนเอาไปทำแบบให้มันดูดีหน่อยก็คือแบบอาจจะเอาไปซักรีดนะคะเพิ่มมูลค่า แต่บางคนก็อาจจะขายเลยนะคะ สำหรับงานรุ่นนี้นะจ๊ะ ขายดีขายได้ตลอดเลยพี่ไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ ขายได้ทุกฤดูอุ้ย กวาง อ้าวตัวนี้แบทแมนนะคะ แบทแมนค่ะ เนี่ยเห็นไหมพี่งานโอเคไหมนี่ให้ดูตัวแรกจนตัวสุดท้ายจริงๆนะคะ
ซอยดูเลย2,500
ตัวเนี้ยขอได้ไหมพี่พิพัฒน์
เป็นสอบ
ตัวเนี้ยขอเลยได้ไหม <laughs> โอ้ย ตัวเนี้ย เม็กซิโกนะฮาร์เลย์เดวิสันนะคะ cotton 100นะคะเม็กซิโกไซส์ XL ไอเบนซ์บอกว่าไซส์ก็ไซส์ผมเลยนะครับ เนี่ยพี่ถามว่าหัวผ้ามีให้ลุ้นไหมมีพี่พิพัฒน์ดูดิตัวนี้มันเป็นมัดย้อมแล้วเป็นฮาร์เลย์นะ หนูไม่รู้หรอกพี่จะเอาไปทำราคาได้เท่าไหร่ แต่ดูสกรีน หลังเขา
ขายไหม สวยเลย
ไม่อุ้ย เห็นไหมเนี่ยมันมีหัวผ้าให้ลุ้นเห็นปะเนี่ยไอ้เบนซ์นะมันเอาไว้ปิดท้ายนะมันเอาพาดขาไว้มันก็ หัวเราะเลย <laughs> พี่พัดหัวเราะเลย ทุกคน ป้ายนี้นะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าหัวผ้ามันมีให้ลุ้นนะคะ ฮาเล่ตัวนี้งามๆไปเลยพี่พิพัฒน์ กำไรไปเลยจ้ะใครสนใจนะคะนี่แคปเลยป้ายขาวเล็กแบบนี้นะคะ 3,300 บาทนะคะกระสอบใหม่เหลือแค่10กว่ากระสอบแล้วนะคะ
เตรียมตัว
ใครอยากซื้อ ทัก inbox มานะลูกค้าเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ
เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อแล้วร้อนแล้ว